สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัด วันนี้เราอยู่กันในรายการลุงพัตตี้รีวิวของ EP ที่ 3 ครับ <laughs> ยอมรับตรงๆว่าลืมนะครับ วันนี้ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิวเจ้านี่ไปนะครับ Tally-Ho Original Circle Back ก็ เดี๋ยว ในวันนี้นะครับผมจะเป็นการรีวิว ของที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับ สิ่งนั้นก็คือ ไพ่ที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย นะครับ ไม่ใช่ต่างประเทศนะ คือในประเทศไทยเนี่ยมีไพ่ที่ถูกที่สุดคือเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ อันนี้คือยังห่อไว้อยู่เลยนะ ผมยังไม่แกะเลยนะครับ ของเพิ่งมาถึงเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะไปพร้อมกับคุณผู้ชม แล้วก็จะรีวิวให้ดู ทั้งตัดไพ่เล่นกลมาดูว่ามันเหมาะหรือเปล่า สำหรับนี้บอกราคาได้เลยนะครับ โคตรถูก สำหรับนี้ราคา 40 บาทครับผม <laughs> ฟังแล้วอย่าตกใจนะ 40 บาทจริงๆครับ อันนี้ 40 บาท 40 บาทที่ผมหมายถึงนี่คือราคาของนะครับ ก็คือเจ้าตัวไพ่สำรับนี้ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ซึ่ง ลิงก์มันจะอยู่ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวเขาไม่ได้จ่าย แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจ เผื่อใครไม่มีงบในการซื้อไพ่เอาไว้เล่นกลนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนนะ เพื่อมาดูว่ามันดีไหม พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ 3 2 1 it's show time โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะ ไพ่สำรับละ 40 บาทนะครับ ลืมบอกยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อนี้ชื่อว่า เห็นไหม Swallow brand 266 4 Joker Playing Card นะครับ เห็นเขาเขียนหน้ากล่องแบบนี้ ไม่รู้ใช่ยี่ห้อหรือเปล่า แต่คนไทยเราเนี่ยชอบเรียกว่าไพ่ตาเพชรนะครับ มาเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันเลยนะ นี่เขาก็จะห่อกันกระแทกมาเหมือนกันนะครับ ถึงของถูกก็ทำดีนะครับ อันนี้รู้สึกแกะง่ายกว่า Tally-Ho อีกนะครับ แกะง่ายมาก เนี่ยเห็นไหม แหกนิดแหกหน่อยก็ออกละนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ชึบ นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ เหมือนกล่องบุบอ่ะคุณผู้ชม ใช่ป่าวะ นี่นะครับ เอาในหัวในท้ายวะเนี่ย อันนี้หัวนะครับ ตกใจหมดบาร์โค้ดไปอยู่ตรงหัว นี่ครับ Swallow brand 266 4 Joker Playing Cards นะครับ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกไปก่อน นี่ โอ้โห ด้านข้างเขียนว่า 4 Joker Playing Cards นะครับ ฝั่งนี้ก็ 4 Joker เหมือนกัน ด้านบนจะเป็นบาร์โค้ดนะครับ นี่ เป็นบาร์โค้ด เห็นไหมครับโอเค นี่ด้านหน้าก็จะเป็นเพชรแบบนี้นะครับนี่แหละคนไทยชอบเรียกว่าไพ่ตาเพชรนะครับราคา40 บาทเนาะ โอเคแต่ซีลมันก็ทำดีนะมันทำยังกับไพ่พวกไพ่ราคาแพงๆเลยนะเห็นไหมนี่ มีตัวลอกแดงๆให้นะ เดี๋ยวมันแกะยังไงเนี่ยฮะ จุดกำเนิดของไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนคือตรงนี้นะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลย ลอกครับผมอึดจ้ะ แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค ออกแล้วนะครับนี่ปึ๊บ ลอกเซลโลแฟนออกมาสวยงามนะครับ ชวิง ประมาณนี้นะครับผมไม่มีสแตมป์นะครับ ตัวนี้ผลิตในมาเลเซียนะครับเอ้ยให้ดูด้านล่างก่อนลืมดู เอเชียแป๊บ อินดัสทรีแล้วก็มีภาษาอะไรไม่รู้นะครับจารันเมโตอะไรสักอย่างช่างมันไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เปิดเลย หุย เดี๋ยวนะ ทำไมผมคุ้นลายหลังไพ่วะคุณผู้ชม คล้ายๆอลาดินเลยว่ะ ลายหลังไพ่อะ ให้ดูการ reflect แสงนะมัน reflect แสงไม่ค่อยสวยอะ แต่จะบอกให้คุณผู้ชม รู้สึกนะ เดี๋ยวดูกล่องนี่ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ความรู้สึกผมนะ ตอนได้จับเนี่ย40 บาทเนี่ยผมไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรกับมันมากนะครับเพราะว่า ราคามัน เรียกว่าถูกอะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพมันอาจจะตามราคานะครับ ความรู้สึกที่จับนะ มันเหมือนเป็นกระดาษเปล่าๆเลยอะนะครับเหมือนเป็นกระดาษไม่ใช่กระดาษ A4 อะ มันเป็นกระดาษมันๆอะนะครับเอามา ดีดให้ฟัง ความแข็งนะครับโอเค นวดสักนิดหนึ่งลองนวดดู ความรู้สึกคือมันแบบ มันไม่เหมือนพวกไบค์อะไรพวกเนี้ยมันไม่เหมือนพวก Bicycle อะนะครับ โทษครับมันไม่เหมือน Bicycle อะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับคุณผู้ชมอันนี้ Bicycle นะ แล้วก็อันนี้เป็น Swallow นะไพ่ตาเพชร โอเคเดี๋ยว Bicycle ขอตัวอย่างสักใบหนึ่งนี่ครับ ถ้าคุณได้จับอ่ะคุณจะรู้สึกถึงความต่างเลยเว้ย นะครับนี่อันนี้120นะเอ้ย150นะครับนี่อันนี้40แต่เนื้อไพ่มันก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากครับแต่ว่า รู้สึกจะอ่อนกว่า Bicycle ด้วยมั้งเนี่ย ไม่มั่นใจนะครับ พอๆกับ Bicycle แหละนะ พอๆกันเลยนะครับ ไม่ได้อะไรมาก โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ทดสอบการแฟนนะครับ โอ้ แฟนไม่ได้ครับ ถามว่าได้ไหม ก็พอได้นะ แต่มันจะห่างๆกันนะครับ ไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันดูห่างๆกันนะครับ โอเค ลองอีกด้านหนึ่ง โอเค เนี่ย แฟนแล้วมันดูไม่เกลี้ยงอะนะครับ ตัวนึงกล้องไม่โฟกัส เห็นไหม มันไม่เกลี้ยงเลยนะครับ ก็อย่างว่าเนาะ ราคาแค่นี้จะไปเอาอะไรมาก ต้นทุนการผลิตเขาคง ค่อนข้างต่ำนะครับ ค่อนข้างจะต่ำเลย เพราะว่าถ้าเขาต้นทุนการผลิตเขาสูงเนี่ย เขาคง ทำให้มันดีกว่านี้แล้วนะครับ แต่ว่า โอ้ย โดมิโนไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มันเอาไว้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบเพราะจะซื้อไพ่อะไม่ค่อยมีงบจะ ซื้อไพ่อะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยเวลาแฟนอะความรู้สึกมันจะหนืดๆมากครับ แต่คราวนี้ ให้ดูก่อน คุณผู้ชมคุ้นลายหลังไพ่ไหมครับ คุ้นไหมครับ Tik Tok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  ปิ้งปิ้ง มันคือไพ่อลาดินครับ หลังไพ่มันเนี่ย หลังไพ่มัน เป็นหลังไพ่ของไพ่อลาดินนะครับ เหมือนกันเลยนะ ถ้าใครเคยเห็นไพ่อลาดินอะ หลังไพ่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้วยความที่ว่าไพ่อลาดินเป็นไพ่เก่าแก่นะครับ หลังไพ่ลายของมันจึงถูกเอาไปก๊อปปี้เป็นไพ่ราคาถูกๆนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับ มันก๊อปปี้ลายหลังไพ่ของไพ่อลาดินมานะครับ ลายเหมือนกันเลยนะ ใครเคยเล่นไพ่อลาดินหรือเคยสัมผัสเนี่ย จะรู้ดีนะครับว่าไพ่อลาดินเนี่ย มันเป็น smooth finish มันจะลื่นกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ราคามันก็ประมาณนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมาก แต่ว่า รู้ไว้เป็นพอครับว่าด้านหลังมันเนี่ย มันก๊อปไพ่อลาดินมา ซึ่งถ้าเกิดเจอใครเอามาหลอกว่ามันเป็นไพ่อลาดินเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับ ให้ขอดูที่เอสโพดำนะครับ เอสโพดำของมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับนี่ เป็นรูปทรงเพชรนะครับนี่เห็นไหมเอสโพดำ ของมันจะเป็นแบบนี้ Carted Playing Cards อะไรสักอย่างเนี่ย ชีแทด อ่านว่าอะไรวะ เชตแทด Playing Card โออ่านไม่ออกครับ SDN BHD แล้วตรงกลางจะเป็นรูปเพชรก็เป็นหน้ากล่องเลยนะครับ แต่ข้อดีของไอ้ไพ่ตัวนี้คือราคามันถูกครับและที่สำคัญคือนี่ เขาให้โจ๊กเกอร์มา4ใบครับ ใช้ได้นะให้โจ๊กเกอร์มา4ใบ คุณเอาไป เล่นกลเซ็นชื่ออะไรพวกนี้ได้ครับผมเพราะว่าไพ่เนี่ยราคามันถูกไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำมันเสียคุณก็จะไม่ค่อยแบบ เสียได้เงินเท่าไหร่นะครับนี่ ริปวงริปเปิลได้หมดนะครับ โอเคเนาะ อุ้ย ถามว่ามัน คือ มันลักษณะมันอะถ้าคุณเอาไปใช้จริงๆนะ ใครคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาใช้ไพ่ Bicycle ไม่ต้องไปหาซื้อก็ได้ถ้าใครไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยมีงบนะครับ ใช้อันนี้เนี่ยถามว่าได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมันพอใช้ได้อะนะแต่ก็ดีกว่าใช้ไพ่พลาสติกแล้วกันไพ่พลาสติกอันนั้นน่ะมันติดนะครับติดแบบหนาเตอะเลยอันนี้เนี่ย มันก็ติดนะแต่มัน ติดไม่เท่าไพ่พลาสติกอะนะเห็นไหม ไอ้ไพ่พลาสติกมันจะเกาะกันเป็นก้อนกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ก็เกาะนะแต่ว่า พูดง่ายๆพูดยังไงดีคือ มันก็ดีกว่าไพ่พลาสติกอะแต่ไม่ได้ดี เท่ากับ Bicycle ถามว่าอันนี้กับ Bicycle อันไหนก็ต้องตอบ Bicycle ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่เนี่ย มันเป็นราคาถูกสำหรับคนที่ไม่มีงบจะเอามาทำนู่นทำนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ให้เผื่อใครสนใจนะครับผมคราวนี้เป็นข้อสงสัยของผมมั่งครับด้วยความที่ว่าราคามัน มันถูกขนาดนี้เนี่ยนะครับ มันถูกมาก40 บาทนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังคุณภาพอะไรกับมันมากครับแค่อยากรู้เฉยๆว่าถูกขนาดนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆกับพวกไพ่ Bicycle ที่ใช้งานมานาน คราวนี้เข้าสู่ข้อสงสัยครับผมสงสัยว่า มึงทำอะไรได้มั่ง <laughs> มันจะทำอะไรได้ ผมจะลองทำ หลายๆอย่างนะครับกับมัน เดี๋ยวผมเอาโจ๊กเกอร์ออกก่อนนะนี่เอาโจ๊กเกอร์ออกก่อน ไปลองดูกันว่ามันจะทำอะไรได้มั่ง อย่างแรกครับตัดไพ่ โอเคครับเพื่อทดสอบประสิทธิภาพการตัดไพ่ของแป๊บนึงนะของไพ่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดท่าพื้นฐานดูก่อนนะครับก็คือไซบิล โอเค ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ลองตัดท่าอื่นๆดู อ่ะ The Worm ลองดูหลายๆท่านะครับ อุ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ครับ ต่อไปที่จะลองครับ Mysterium ดีนะครับ เฮ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะคุณผู้ชม ก่อนจะแกะเนี่ย ผมคิดว่า มันอาจจะตัดท่าพวกนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ มันอาจจะตัดไม่ได้ แต่คราวเนี้ยพอได้ลองแล้ว หูย ใช้ได้เลยนะ ไพ่มันแข็งอยู่นะคุณผู้ชม มันไม่อ่อนมากนะ มันอ่อนอะแต่มันไม่ได้อ่อนมาก ทำให้ไพ่มันไม่ดิ้นหลุดมือไปนะครับ แล้วคราวเนี้ย เวลามันอยู่ในมูฟที่มันเป็นมูฟพื้นฐานเนี่ย มันได้อยู่แล้วนะครับนี่ เพราะว่าขอบไพ่เนี่ย คือรู้สึกเหมือนว่าเวลาจับเนี่ย ไพ่มันจะค่อนข้าง เกาะมือนะครับ ไม่ดิ้นหลุดไปไหน ไพ่มันเกาะมือดีมากครับ เอาจริงๆ แต่มันก็ยังไม่สุดอยู่ดีครับ โอเค ในเมื่อ ลองแบบ ท่าพวกท่าพื้นฐานไปแล้วเนี่ย ผมว่าคราวนี้ ผมลอง ตัดท่า Rolling Thunder ดูมั่งดีกว่านะครับ อาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับ อุ้ยล่วงครับ อ้าว ปรากฏ Rolling Thunder ไม่ได้ครับ คือตอน มันอาจจะเป็นเพราะผมยังไม่ชินกับการจับก็ได้นะครับ เพราะว่าพวกท่าพื้นฐานพวกไซบิลอะไรพวกนี้มันได้หมดเลยนะ แต่พอไปทำ Rolling Thunder อ่ะ มัน รู้สึกเหมือนมันดิ้นอ่ะครับผมไพ่มันดิ้นไปดิ้นมา เนี่ย พวกท่าพวกนี้มันทำได้นะ พวกท่าพื้นฐานเนี่ย ในเรื่องของการตัดไพ่ ตัวนี้ถ้าเป็นผมเนี่ย เต็ม10เอาไป6แล้วกัน ให้สัก6นะครับ อย่างต่อไป นะครับ เล่นกล ผมมีไพ่อยู่3ใบ นะครับ ใช้ได้ครับ เล่นมายากลเล่นได้เลย เล่นได้ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไป ซื้อไพ่ Bicycle ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ไม่ค่อยจะมีงบนะครับ ทำ อะไรได้หมดนะครับ สำหรับการเล่นกลนี่เต็ม10น่าจะให้สัก8นะ ถือว่าใช้ได้ ดี เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ชอบกันหรือเปล่า นี่ครับ40 บาท เล่นกลก็ได้ตัดไพ่พอได้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีงบแนะนำเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณอยากจะแบบ เล่นได้ดีจริงๆแบบอย่างเงี้ยก็อ่าน Bicycle ครับแนะนำ ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วย สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next magic สวัสดีครับ